อันนี้สิมาเสียบยอดมะม่วงครับ พาพี่น้องเสียบยอดมะม่วงอยากได้หลายสายพันธุ์ ก็เลยเอาพันธุ์ พันธุ์อันใดล่ะ สีม่วงม่วง พันธุ์อย่างน้อเนาะ พี่น้องเอ้ยลืมสายพันธุ์ นี่แหละครับยอดมาเทียบ หายอดที่แก่กว่านี้บ่ได้นะครับเลยเอายอดประมาณนี้ เอาตรงนี้แหละครับ นี่ตัดทิ้ง มีดคมๆนะครับ ปาดกรรไกรอาจจะบ่เรียบนะครับ อาจจะแตกช้ำเกินไป เสียบยอดแบบเข้าริมนะครับ นี่นะครับ เสียบยอดแบบเข้าริมเข้าไป พาริมตรงกลางเลยนะครับ เลือกยอดที่บ่ต้องการให้มันสูง อันนี้ต้นบกม่วง R2E2 นะครับ พันธุ์ครับนี่ได้ยอดได้กิ่งแล้วนะครับใกล้เคียงกันครับ ก็จะเอาประมาณนี้นะครับบ่ต้องเอายาวให้ได้พอเหมาะพอดีเนาะพี่น้องว่าจะเอาให้ยอดไปทางใด เดี๋ยวเอาเข้าด้านในดีกว่า ปาดเลยครับ ปาดให้เรียบเด้อพี่น้องมีดต้องคมจังหน่อยครับถ้ามีดบ่คมแผลจะบ่เรียบ โอกาสติดกันหน่อยนะครับ นะครับปัดสองข้างลักษณะนี้นะครับถ้าเสียบริมเราก็เสียบเข้าไปเลยครับ นี่นะครับ เสียบเข้าไปลักษณะนี้นะครับ แม่นเล็กกว่าก็บ่เป็นหยังนะครับพี่น้อง ขอแต่ว่าข้างใดข้างหนึ่งให้เปลือกของยอดมะม่วงนะครับ ติดกับต้นตอให้ดี เสมอกับเนื้อเยื่อคือกันนะครับ ฝั่งนี้บ่ติดบ่เป็นหยังครับ เลือกเอาฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ ที่พอเหมาะพอดีสำหรับพี่น้องที่อยากเฮ็ดนะครับ ทดสอบเบิ่งเด้อพี่น้องนะครับ บ่ยาก ผมเองก็เฮ็ดอยู่เรื่อยๆนะครับ ต้นนี้สิเริ่มเฮ็ดแล้วครับ อยากหามะม่วงต้นใหญ่ๆจังซี่ก็อยากได้จัก 20 สายพันธุ์ นี่นะครับ พี่น้องถนัดไปทางใดก็พันไปทางนั้นแหละครับ บ่แน่นบ่เป็นหยังนะครับ รอบแรกขอแต่ว่าจัดยอดให้เสมอครับ รอบที่สองเราจะค่อยพันให้แน่นก็ได้ ต้องการมะม่วงหลายสายพันธุ์ เราบ่ต้องปลูกหลายต้นนะครับ ปลูกต้นเดียว ปลูกต้นเดียวจบนะ ขั้นตอนเดียวเลยนะครับ ดึงให้แน่นนะพี่น้องนะครับ ตรงยอดนี่อย่าให้น้ำเข้านะครับ ถ้าเราดึงแน่นมันจะปิดเอง จะมีรูอากาศนิดนึงนะครับ เพื่อให้นะครับ อากาศถ่ายเทออก ยอดก็จะได้เกิดอีก นี่ครับ เราก็พันกลับไปอีกรอบหนึ่งก็ได้คือกันครับ สามรอบ แต่ว่าตอนออกแตกยอดนี่เราต้องมาเบิ่งนะครับว่า ยอดมะม่วงเฮานี่ มันแทงให้ยัง ตามปลายเข็มมาสะกิดนะครับ ถุงพลาสติกที่พันนี่ เทปพันกิ่งนะครับ นี่นะครับพี่น้อง เราก็สามารถนะครับ ไว้ได้นะครับ บ่ต้องซีเรียสพี่น้องนะครับ เฮ็ดได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นนะครับ บ่ติดเราก็ลองใหม่นะครับ บ่ลองเราบ่รู้ว่าเฮาเฮ็ดจั่งใดมันถึงบ่ติดนะครับ เฮาเองเฮาก็จะมีนะครับ ทักษะในการเฮ็ด เนี่ยนะครับ เรียบร้อย ตรงปลายนี่เราก็บีบ บีบเพื่อให้น้ำบ่เข้านะครับ แต่จะมีรูอากาศ ถ้า 10 มื้อเฮามาเบิ่งนะครับ ยอดที่เฮาเสียบยังสดอยู่ โอกาสติดก็หลายนะครับ โอกาสติดก็ 50 เปอร์เซ็นต์ ถ้ายอดยังสดอยู่นะครับ ถ้าเห็นตาดอกขึ้นมานะครับ ตรงแถวๆ เนี่ยนะครับ สิมีตายอดเป็นตุ่มๆ ขึ้นมา เฮาก็มาสะกิดเพื่อให้อากาศเข้านะครับ โอกาสที่จะติดก็ 80 เปอร์เซ็นต์นะครับ นี่แหละครับพี่น้อง เฮ็ดไปเพื่อสิได้กินมะม่วงหลายสายพันธุ์ ได้ยอดบักม่วงมาห้ายอด เป็นบักม่วงพันธุ์น้ำดอกไม้สีม่วงนะครับ น้ำดอกไม้ชนิดนี้จะเป็นสีม่วงนะครับ ต้นตอนี่เป็นต้นตอของมะม่วงแก้วขมิ้นนะครับ นี่นะครับ เฮ็ดลักษณะเดียวกันนะครับ คือเสียบยอดเข้าลิ่ม มีกิ่งใดก็เสียบเข้าไปเลยพี่น้องนะครับ อยากได้พันธุ์ใดก็ไปหายอดมาเสียบครับ ส่วนออกลูกมาก็จะเป็น กิ่งนี้ก็จะเป็นน้ำดอกไม้สีม่วงนะครับ ซึ่งแก้วขมิ้นต้นนี้นะครับ ก็ต้นนี้ก็จะเป็นมะม่วงอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ต้นนี้ขึ้นมาจากตอนะครับ ขึ้นมาจากตอ เสียบต้นด้วย เสียบแก้วขมิ้นไว้นะครับ บ่ฮู้ว่าพันธุ์ใดคือกันนะครับ ต้นตอก็เป็นเม็ดก็เอามาโยนทิ้งไว้มันก็เกิดนะครับ เพื่อจะเฮ็ดบักม่วงแฟนตาซีได้แล้วครับ สายพันธุ์หนึ่งสามยอด ในบรรดาสามยอดนี่นะครับ คาดหวังติดจักสองยอดนะครับ ผิดหวังจักยอดหนึ่งก็บ่เสียหลายนะครับ เฮาเป็นการเรียนรู้โดยตัวเฮาเองนะครับ ทดสอบโดยตัวเฮาเอง วิธีเข้าลิ่มอย่างที่ผมพาพี่น้องเฮ็ดต้นๆ คลิปนะครับ ต้นที่สำเร็จแล้วคือต้นนี้นะครับ ต้นนี้จะมีสี่สายพันธุ์นะครับ ปีนี้หมดลูกแล้วก็จะตัดแต่งกิ่งนะครับ เพื่อที่ได้คัดสรรบักม่วงมาใหม่นะครับ สามสายพันธุ์ตัวนี้เป็นเขียวเสวย ส่วนกิ่งนี้นะครับ กิ่งนี้เป็นโอกร่องนะครับ โอกร่องพันธุ์พื้นบ้านนะครับ พันธุ์สีเขียว แล้วก็เสียบนะครับ R2 E2 ไว้ติดแล้วนะครับ นี่นะครับ พันธุ์อาทูอีทู อาทูอีทูนะครับ ติดแล้วนะครับ ใบเขาจะแตกต่างกันนะครับ ใบหงิกๆ นะครับ ใบเขาจะบ่เรียบปานใดนะครับ หงิกๆ นะครับ อาทูอีทู อยู่ผิดฝั่งนะครับ นี่คือแผลนะครับ แผลเขาสนิทแล้ว พี่น้องก็จะเห็นนะครับ แผลเขาสนิทแล้ว กลายเป็นกิ่งเดียวกันไปแล้ว ผมก็ตัดง่าทิ้งนะครับ เราก็จะได้กิ่งพันธุ์นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือตัดนะครับ ตัดตรงใดก็ได้นะครับ ตัดทิ้งเพื่อจะให้ต้นมะม่วงเฮาบ่ต้องขึ้นสูง ส่วนต้นใกล้ๆ กันนะครับ เพาะเมล็ดนะครับ เป็นพันธุ์อาทูอีทูนะครับ ลักษณะนี้เป็นเสียบนะครับ อีกแบบหนึ่งบ่ได้ผ่าริมนะครับ อันนี้เสียบข้าง แต่ว่าผมเสียบข้างบนนะครับ ติดบ่ติดก็ต้องรอเบิ่งนะครับ ถ้ายอดนี้ยังเป็นสีเขียวภายใน 10 มื้อนะครับ โอกาสก็จะติดสูงนะครับ ต่ำๆ นี่นะครับ ก็ใส่ยอดเสียบเช่นกันนะครับ เสียบเรียบร้อยแล้ว เราก็บีบตรงนี้นิดนึงกันน้ำเข้านะครับ น้ำดอกไม้สีม่วงเด้อพี่น้องนะครับ เขาออกลูกมาก็จะเป็นนะครับ เนี่ย อาทูอีทูนะครับ ให้พี่น้องในเมืองนะครับ ลูกใหญ่ๆ นะครับ ลูกนี้ก็ประมาณกิโลหนึ่งแล้วครับ อาทูอีทู ลำต้นของเขามีสามต้น ปีนี้ผมก็จะตัดแล้วครับ ตัดบ่ให้เขาขึ้นสูงครับ ถ้าขึ้นสูงเกินไปนะครับ ต้นใหญ่เกินไป เฮาให้อาหารบ่เพียงพอ หน่วยเขาก็จะบ่เจริญเติบโตครับ จะแก่บ่เท่ากันนะครับ ลูกก็จะบ่เท่ากันปานใดนะครับ ก็ยังหลายลูก แบ่งปันพี่น้องไปหลายนะครับ หลายคน ผู้ละหน่วยสองหน่วย พอได้กินนำกันเนาะพี่น้อง กินผู้เดียวบ่หมดครับ หน่วยเดียว <laughs> มันใหญ่ ใหญ่ เหลืองแล้วครับ เหลืองแล้ว โอ้ย เหลือง ก็บ่ถืกแดดนะครับ ถ้าเขาถืกแดด หรือว่าแดดส่อง สีผิวเขาก็จะแดงอมชมพูครับ อาทูอีทูนี่ เอายอดมาเสียบ เขาก็จะกลายเป็นสีม่วง จะบ่สีแดงอมชมพูนะครับ อมเหลืองอมชมพู บ่ถืกแดดนะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้สีหน่วยนี่จะบ่แดงอมชมพู ฝนตกบ่อยนะครับ แมงวันทองค่อยแต่จะมาเจาะครับ เนี่ยครับ พอได้แบ่งปันพี่น้องกินนะครับ ผู้บางคนมาเห็นก็ว่ามันงามนะครับ ขอเนาะ ขอไปกินนะครับ บ่ได้ขายนะครับ เพิ่นขอเฮาก็ให้นะครับ พี่น้องผู้ละหน่วยสองหน่วยเพื่อสิได้ต้นพันธุ์นะครับ ในการเพาะเม็ดเอานะครับ เพาะเม็ดก็ดีนะครับ บ่กลายพันธุ์ ขอบคุณพี่น้องที่แวะเวียนเข้ามาชมครับ พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ